สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบสเปคตัว Realme กับ C75 กับ Oppo A3 นะครับผมมาแนะนำเป็นตัวแรกเลยครับ เป็น Oppo A3 นะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ให้ดูตัววัสดุรอบข้างก่อนนะครับผมตัวนี้แจ็คหูฟังเป็น 3.5 สายชาร์จเป็น Type C นะครับผม ชาร์จไว 45 วัตต์ Super VOOC นะครับผมระบบกันน้ำกันฝุ่น Splash Touch IP54 ครับจอเปียกก็ touch screen ได้ครับวัสดุแข็งแรงนะครับ ตัวนี้แสวงความสว่างหน้าจอที่ 1,000 nit ครับ สู้แสงได้ดีครับลำโพงเสียงอยู่ที่ 300%นะครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์มี 2 ราคาครับ แรม 828 อยู่ที่ 5,999 บาท ถ้าแรม 826 ที่ 6,999 บาทนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูสเปค ข้างในนะครับ ก็เข้าไปก่อนนะครับผม ไปแบบไวๆเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมชิปเซ็ตประมวลผลอยู่ที่เป็น Snapdragon นะครับ 4 Gen 1 นะครับผมแบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ หน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ แรม8บวก8นะครับผม แล้วก็เป็น Android 14 นะครับผม กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับผม กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับผม ก็ Oppo ก็ถือว่าใช้ได้ครับ รุ่นต่อมาก็เป็นตัว Realme C75 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ดูวัสดุรอบข้างนะครับผม ตัวนี้เป็นชาร์จ Type C นะครับผม ใส่ซิมได้2ซิมนะครับ เพิ่ม memory ได้นะครับผม มีกล้อง 3 ตัวนะครับผม ตัวแบตเตอรี่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไป 45 วัตต์นะครับ ชาร์จไปเหมือนกันกับตัว Oppo นะครับผม แต่ว่าความจุของมันจะเยอะกว่าที่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับผม นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมจะมี 2 สีนะครับ มีสีทองแล้วก็มีสีดำนะครับผม ลื่นไหลใช้งานได้ดีนะครับถ้าเทียบกับราคาจะชนกันกับของ Oppo เลยนะครับผม แรม 8 128 ที่ 5,999 แรม 8 256 ที่ 6,999 บาทนะครับผม ตัวนี้ถ้าสนใจไงก็คือแวะเข้ามาชมที่สาขาหรือร้านมือถือทั่วไปได้เลยครับ ยังไงก็ฝาก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูราคาของ Oppo นะครับ รุ่น A3X นะครับ ราคาเพิ่งอัปเดตนะครับผมราคาปรับลดลงนะครับสำหรับเดือนธันวาคม 2567 ปกติราคาที่ 3,999 บาทนะครับผม ตัวนี้มันจะลดเหลือที่ 3,699 บาทนะครับผม ตัวแรม 464 ครับ สำหรับตัวที่เป็นแรม 428 นะครับผม ตัวนี้ปกติ 4,699 บาทนะครับ ลดเหลือ 4,299 บาทนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม แรม 6 128 นะครับ ปกติ 5,299 บาท ตอนนี้จะลดเหลืออยู่ที่ 4,999 บาทนะครับผม ถือว่าราคาแบบสุดยอดมากเลยครับ ถือว่าสวยมากครับ ราคาเหมาะสำหรับซื้อแจกของขวัญปีใหม่ซื้อใช้งานเองนะครับ ซื้อฝากพวกนี้ครับได้เลยครับ ราคาประมาณนี้ ถือว่าดีนะครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผม หน้าจอความสว่างก็อยู่ที่ 1,000 นิตนะครับ รุ่นต่อมาที่อัปเดตราคาลดก็คือเป็น A3 Pro นะครับผม ตัวนี้แรม 628 ปกติที่ 799 นะครับ ลดเหลือที่ 7,499 บาทนะครับ ส่วนตัวแรม 8256 ปกติ 9,999 บาทนะครับ ลดเหลือที่ 8,999 บาท ลด 1,000 บาทเลยครับ ตัวนี้รองรับ 5G ครับ refresh หน้าจอ 120
จะมาอัปเดตราคา vivo Y 200 5G นะครับผม ตัวนี้ พามาดูออปชันฟังก์ชันนะครับผม ตรงนี้อีกทีนึงนะครับผม ก็ ตัวนี้ก็จะมี ถ่ายภาพคนด้วย AI นะครับ แสงออร่านะครับ ได้นะครับ สามารถปรับได้ แล้วก็มีกล้องหน้าเซลฟี่ อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล HD นะครับผม แล้วก็จะมียางลบ AI นะครับผม เพียงแค่วงเท่านั้นนะครับผมก็คือสามารถลบวัตถุหรือบุคคลได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว 80 วัตต์นะครับ fast charge นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แรมนะครับ ขยายแรม 8 นะครับ บวก 8 ได้นะครับ ขยายได้นะครับผม 8 บวก 8 นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ AMOLED นะครับ อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็ 1,200 นิตนะครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้นะครับผม แล้วก็ ลำโพงสตูดิโอนะครับผม เป็นลำโพงคู่นะครับผม ระดับเสียงฟังเพลงก็คือได้นะครับผม ฟังชัดนะครับ แล้วก็มาตรฐานนะครับ ระบบ IP64 นะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของราคาแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ถ้าเกิดแรม 8 นะครับ อยู่ที่แรม 8 256 อยู่ที่ 9,999 บาท ถ้าแรม 12 512 นะครับ อยู่ที่ 12,999 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่ที่ 3 สีนะครับ มีสีม่วง สีดำนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ มี 3 สีด้วยกันนะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ มาดูราคา ของ vivo นะครับผมเป็นน้องใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับผมของ vivo Y19s นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ราคาไม่สูงนะครับของ vivo นะครับผม อัปเดตสเปคเบื้องต้นให้นะครับผมตัวนี้หน้าจอที่ 6.68 นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับแบตเตอรี่ใช้งาน นาน 4 ปีนะครับผม IP64 นะครับผมระบบกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับผม ลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้ที่ 300% นะครับผมระดับเสียงใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 50 ล้านนะครับในส่วนของราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,999 บาทนะครับแรม628นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันอยู่ที่ 3 สีนะครับจะมีสี Silver สี Blue แล้วก็สี Black นะครับผม นะครับตัวนี้ก็ให้ดูหน้าจอนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะอัปเดตราคาให้เรื่อยๆนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูตัว vivo Y28 นะครับผมก่อนอื่นเลยผมขอมาดูตัว body ก่อนนะครับผม ตัว body รอบนอกก่อนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็หน้าจอด้วยครับ หน้าจอก็ประมาณ 6.67 นะครับผม ตัวนี้สายชาร์จก็เป็น Type C นะครับผมหูฟังก็จะเป็น 3.5 ครับแจ็ค 3.5 ทั่วไปนะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับผมแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับผม ชาร์จไวอยู่ที่ 44 วัตต์นะครับผม แล้วก็ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ <coughs> 90 เฮิรตซ์แล้วก็ตัวลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับผม กล้องอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ดูตรงหน้าจอก่อนนะครับผมตัวนี้ได้นะครับเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เขาจะขึ้นตรงหน้าจออยู่แล้วครับ เป็นโหมดสาธิตนะครับ 6,000 มิลลิแอมป์นะแบตขนาดใหญ่เลยนะครับผม ชาร์จไว fast charge อยู่ที่ 44 วัตต์ครับใช้นานสุขภาพแบตใช้งานได้ถึง 4 ปีนะครับผม นะครับตัวนี้ก็คือแรม 8 256 นะครับ ราคาที่ 6,499 นะครับถ้าแรม 8 128 อยู่ที่ 5,499 บาทนะครับผม นะครับก็ลำโพงคู่นะครับผมระดับเสียงสูงสุดอยู่ที่ 300% นะครับผมก็คือ ฟัง TikTok ดู YouTube นะครับฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเสียงแบบ 300% นี่คือเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับผม แล้วก็ refresh rate หน้าจอนะครับผมอยู่นี้ สูงสุดที่ 90 เฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็มีระบบ กันน้ำกันฝุ่นนะครับผม มาตรฐานนะครับอยู่ที่ IP64 เลยนะครับผมก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับผมในราคานี้นะครับ ตัวนี้จะมี 2 สีด้วยกันนะครับ จะมีเป็นสีชมพูนะครับสีพิงค์แล้วก็เป็นสีดำ นะครับ มี 2 สีด้วยกันนะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ